ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยเรื่องแหลมดิมัน
อะไรของ
อะไรมึง
อีกป่ะ
มึง
อีกเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย
อะไรของมึง
เออ ผมเพิ่งได้เสร็จอะ
มึงเป็นไรเนี่ย
เปล่าเปล่าครับผมมา
มึงเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยนี่หยุดเรียนเข้าพรรษาไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์มึงไอ้นี่อาละวาดใหญ่นะไอ้เหี้ยเนี่ย
หาเดิมพันครับ ขอโทษครับพี่ไม่ผมมาเดิมพันหาเลี้ยงดูครับ
มากับกูมา
อะไรครับพี่
หัวเท่าไหร่หัวเท่าไหร่มา
หัว10 บาทก็พอครับพี่
มาดิมาเล่นมาไม้นะมา
พี่เล่นกับผมเหรอ พี่ดิแล้วพี่จะบิดผมไหมนี่
เออกูนั่นแหละกูนั่นแหละ ไม่บีด
เออเท่าไหร่พี่3เซนนะ
มา เออสามเซตมา
โอ้โหพี่บิดผมแน่นอนเลยอ่ะ
บิดก็เฮียแล้วไม่บิด
หยุดเรียนเข้าภาษาไม่ได้เลยนะ <laughs> มันด่าใครวะเฮ้ย เล่นเลื้อนเลยแหละไอ้เหี้ยมันบิดกูอยู่แล้ว
สัตว์1-0
กูเล่นเลื้อนเลยแหละไอ้สัตว์มันบิดกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยพวกเนี้ย กูเล่นเลื้อนเลยแหละ ฮัลโหลพี่โปรปะเนี่ยครับผมตีเต็มหัวเลยนะครับ
โปรอะไรกูยังกูตีใครไม่ตายเลยโปรอะไรเนี่ย
ผมตีเต็มหัวเลยนะครับ
กูให้2-0 2-0แล้วนะสัตว์2-0แล้วนะมึงเตรียมนะมึงเตรียมนะ
<laughs> มันจะด่า <laughs> ไอ้เหี้ยมันเล่นรอจังวะหรือมันเล่น ผมเตรียมโอนให้พี่ใช่ไหมครับ
เออมึงเตรียมเลยมึงเตรียมเลยสัตว์
แต่ครับพี่ <laughs> หยุดเรียนเข้าภาษาไม่ได้เลยมึงอาละวาดเลย รั่วจริง รั่วจริงไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงจะเอาตังกูจริงๆเหรอ10 บาทนะมึงเล่นรอขนาดเนี้ย เฮ้ย มึงก็เล่นรอไป ตีกูหน่อยก็ได้เฮ้ย <laughs> ไม่จริงๆผมเล่นไม้ได้เว้ย เดิมพันที่ผมยิ่งชอบเลยหนึ่งหนึ่งไม้น่ะแต่แบบดูมันเล่นกับผมดิ โอ๊ย
โอ้ยจบปะจบปะไอสัตว์3-1 จบปะ
จบแล้วครับพี่จบแล้วครับ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าลามปามกลัวจังไอ้สัตว์ที่หลังอ่ะ
จอกจังวะ
โอ้ย
จอกจังวะ
เข้าใจปะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
กูอ่ะชื่อแดงกัวจังมีเฮียทักมาจบป่ะไอสัตว์
ไอ้สัตว์กูแดงกลัวจังมีอะไรได้
มีอะไรนะพี่
กูจิ้มได้หมดอ่ะแดงกัวจังโจเซฟกัวจังมึงทักมาดิ
หนีมา
เออมึงทักมาเด็ก
โหกลัวจัง
กล้าเปล่าไอสัตว์
ผมว่าชื่อผมก็กลัว
เอาเปล่าเอาเฟซจริงมึงมาเอาเปล่า
ไอ้เหี้ยเจอของจริงดิ
โอ้เจนเลยครับพี่
เอาเปล่าไอสัตว์ เอาเปล่าเฮ้ยกูถามเนี่ย
เฟซ เฟซผม
เป็นเรื่อง
ต่อ
ชื่อ
ปีนเกลียวนะมึงน่ะ
เปล่า ไม่มึงเอาเพื่อนมา5 5 6เนี่ยเอาเปล่าเล่นเปล่า
เออเอาเปล่าไอสัตว์
กี่คนนะพี่
อ่ะกี่คนวะ6 6เนี่ยเอาเปล่าเล่นเปล่า
เอาเปล่า
ไปเอา
หกหก
7-8 คนก็ได้อะกูต่อให้มึง10
มา 5 5 5ก็ได้
คนด้วยเอาเปล่าอะไรเฮีย
มึงเอาทั้งแก๊งมายังได้นะกูบอกไว้ก่อน
โอ้โห โอ้โห ได้ครับพี่
เอากู55เนี่ยมึงเอามามึงเอามา
มึงขำอะไร
เออ
มึงขำอะไรกูตลกกับมึงไหมน่ะ
ขอโทษครับพี่เดี๋ยว
กูบอก
เออ
มึงเอาเพื่อนมาดิมึงเอาเพื่อนมาดิ
หัวเท่าไหร่ครับพี่
หัว10ก็ได้อ่ะหัว10ก็ได้อ่ะขำๆมา
อ่าโอเคครับพี่
หัวดออ่ะ
โอ้โหผมดูจากทรงแล้วผมเล่นกับพี่น่าจะไม่ได้เงินเลย
เอ้า
ไม่ใช่พี่ผิดนะผมโดนเนี่ยใจพี่ผมแพ้
ไม่ มึงแพ้กูอยู่เลยเมื่อกี้ เออ
ก็มึงโง่ไงเออ
ดีนะที่เตรียมตัวเนี่ยมึงน่ะ
ครับครับ
มึงเจอของจริงดิตอนเนี้ย
มึงขำอะไรมึงไปทำงานไปมึงอยากได้เงินอ่ะไป
โอเคครับพี่จะผมไปทำงานแล้ว
มึงทักมาดิโจเซฟกัวจังแดงกัวจังเนี่ยมึงกลัวเหรอเฮ้ย
เออโจเซฟโกจัง
เฟซผมชื่อเฟซผมชื่อบรูโน่วินเทอร์เฟลพี่ทักมาเลย
มึงอักมาดิ
โอ้ปัญญาอ่อนพวกเอ๋อเลยพวกตัวเนี่ยเฮียพวกเอ๋อเลย
อ้าว จริง จริงๆนะพี่
มึงก็ทักมาหากูก่อนดิควาย
มึงทักกูมาดิอ่ะแดงโกจังโจเซฟโกจังเนี่ย
เขียนไงภาษาไทยอะพี่
หน่องน้ำไม่เดินไปหาเหม็น
ที่มึงแพ้กู
ภาษาอะไรพี่ภาษาอะไรครับพี่
ต้องแบบแพ้มึงอีกเหรอ
ภาษาอะไรครับพี่
ตลาดไทยเอ้ยภาษาอังกฤษ
พี่ลงคลิปตบผมไหมเนี่ย ไอ้สไลด์โมสไลด์โมเยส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  เยสเยสเยส เยสเยส ฝึกสไลด์โม ฝึกสไลด์โม ฮัลโหลพี่ผม
ไปแก้ตีนปะ
มึงไม่เล่นมึงก็ไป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 เสียเวลาชีวิตกูชิบหาย
เอ้ ย มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร ไอ้เหี้ยเป็นทืบแม่งเหรอเฮ้ย
บ้านมึงอยู่กันไหนวะ
เอออยู่
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้ถามมึงไม่ได้ถามมึงอย่าแหลม
โอเคครับพี่ ผมอยากเล่นอีกอะพี่โหดอะ
ไปเล่นที่อื่นอะ
ไอ้มึง
มึงไปหาคนอื่นไป
ไม่มึงแพ้เป็นใช่ไหมมามึงมากูมาเหี้ยมา แพ้เป็นใช่ไหมมาไอ้สัตว์ตอบมา ไอ้เหี้ยนี่ แม่เอาอย่างงี้เอาเล่นมึงเล่นมีดปะล่ะเอาป่ะ
มาเดมาเด
เดี๋ยวกูตามแป๊บนึงกูตามมือมีดครับ
มึงอ่ะกับกูเปล่ามึงอ่ะเอ้ยหยอกหยอกครับพี่
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ที่นี่
หยอกหยอกครับ
ไอ้ที่
เฮ้ย
พี่
นี่ไม่เคารพรุ่นพี่นะ
รำคาญเว้ยบ่นอะไรจังเลยกูเว้ย
ให้ผมสอนไหมพี่สไลด์โม
เออเก่ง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 พี่
อ้าวอ้าวอ้าว
เรื่องของกูไอ้ควายไม่ต้องสอนไอ้เหี้ยนี่
เอามา มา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 กูนี่มามามีดมามีดดิมามาดิ
โอเคครับพี่ แม่งโหดจริง
เนี่ยคนเนี้ย
แต่ไอมินวินเทอร์เฟลโดนกูนะกูบอกไว้ก่อนบอสมึงอะ
ๆใครนะพี่
ไอมินอะไอมินเพื่อนกูอะ
ไอมินไหนอะครับพี่ ฮัลโหลครับ เอ้ยผมเล่นไก่หัวแดงนี่เหรอครับ ฮัลโหลครับไอ้ผมเล่นไก่หัวแดงเหรอ
เฮ้ยมึงก็เล่นดิเฮ้ยมึงโง่ปะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้หัวแดงมันเคยบิดผมอะ
เคยบิดผมอะไร
ไอ้หัวแดง
เคยบิดผมอะไร
มันกากอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนเล่นเกมเป็นร้อยเป็นล้านมึงไอ้เหี้ยอะไรมึงนั่งจำตัวละครในเกมมึงไหวปะ
มึงจำตัวละครในเกมได้เหรอไอ้เอ๋ยไอ้ควาย
มึงไหวไหมเนี่ยฝันร้ายเหรอมึงกลัวเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคครับพี่โอเคครับพี่ได้ครับพี่
มึงกลัววะมึงกลัววะเนี่ยเอ้ย
ไม่กลัวพี่ไม่
ไอ้เหี้ยเขามี
มึงกลัวปะเนี่ย
กลัวพี่
กี่ตัวควย
ไม่กลัวพี่ไม่กลัวพี่
ไอสัตว์บอกตัวละครหัวแดงอะไรของมึงนี่มึงไหวไหมนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้รีเฟกไอ้นี่แหละไอ้รีเฟก อ่ะเดี๋ยวเล่นสัก 3 วิก็ได้ครับพี่ครับพี่ครับ
ไม่มึงก็เล่นดิ อะไรนะ
3 วิก็ได้พี่
อ่ะเดี๋ยวดิ มึงก็เล่นดิมึงก็เล่นดิน่ะ
คนดูครับ เล่นเล่น เล่น เดี๋ยวนี้เดิมพันเขามีวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นสนามบินล่างแล้วนะ ยากแล้วนะเดี๋ยวนี้ วัยรุ่นสนามบินล่าง ไอมินที่มันบอกว่าไอมูมินปะวะ คนเดียวกันเหรอวะ เก่งวะเก่งวะ วินเตอร์บอสวินเตอร์เฟลวะอ๋อ ใครเรียนสุดก็เป็นหัวแถวสนามเวลานะดิ ฮัลโหลครับพี่ผมชนะแล้วนะครับพี่
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับพี่
ชนะแล้วดีใจไหมเออ
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงกับกูไหมล่ะ
ไปจดเค้กวันเกิดไป
ไม่
เอากูไหมเอากูไหม
พี่อะเหรอ
มามาไอ้เหี้ยมา
มาสิพี่มาสิพี่ พี่เก่งแค่ไม้ไม่ใช่เหรอพี่
กูได้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
อ่าไหนไหนอะพี่ไหน พี่ให้ผมสอนไหมพี่เดี๋ยวเผื่อพี่จะทำเป็นไง
กูเป็นแล้วมึงต้องพูดมากกว่าไอ้ควายอีเหี้ยนี่ พูดอยู่นั่นแหละสัตว์มึงก็ไปเล่นเขาไปควายเหี้ยมึงมาสอนแอคทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงเป็นไรเฮ้ยมึงเป็นไรมึงเป็นไร
เฮ้ยมันหัวร้อนมันหัวร้อน
เหี้ยนี่
มันหัวร้อน
เฮ้ย มึงจะไปเองไหม
ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับพี่
เออไปไปไป
ร้อนร้อน ร้อนร้อน ร้อน เดอะบอสสนามบินล่างกู เย็ดเย็ดเย็ด
หน้าหีเด
โอ้โห ไม่ได้อีกเดียว
ไปไกลตีนี้ไอ้เชี่ยดีไปไกลตีนี้
ไม่ผมขอแก้กับพี่หน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากลองอ่ะ
มึงไม่แก้มึงแพ้กูแล้วไอ้เชี่ยดีเชี่ยดี ไอ้เชี่ยดีบางซายเชี่ยดีบางซายเชี่ยดีบางซายแพ้กูว้ายว้าย
พวก MK มันเลื้อนอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้เหี้ยพวก MK อ่ะมันเลื้อนอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้เหี้ย
เรียนอย่างนี้แหละพี่
ไอ้เชี่ยดีหนึ่งเลยนะครับแพ้ผมนะครับไอ้เชี่ยดี
พวก MK มันเลื้อนกันอย่างเงี้ยเหรอวะพวก MK อ่ะไอ้เหี้ย
เรียนอย่างนี้แหละครับพี่
มึงไปฟ้องหัวแก๊งนะ
ไอ้เชี่ยดีบางซายครับ
เลื้อนอย่างวะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูไปฟ้องไอ้เต่าดีกว่าฟ้องไอ้เต่าดีกว่าวะ
ฟ้องเลยครับพี่ฟ้องเลยครับฟ้องเลยครับ
ไปฟ้องไอ้เต่าดีกว่า กูให้ไอ้เต่าอยู่แกงนะถ้างั้นอ่ะกูให้เต่าอยู่แกงนะ
กู ไอ้สัตว์มึงมา Free Fire กูเปล่าไอ้ควาย
เอาเลยครับพี่
โง่หัวแค่มึง CG มึงมา Free Fire กูเปล่าไอ้ควาย
ไอ้เชี่ยดีมึงเอาไงกูวะไอ้เชี่ยดี
ครับพี่ ไม่เอาครับพี่
ที่มึงไม่เรียกเพื่อน
ผม
ถามมึง Free Fire กู
มา
ผม
ไหมเนี่ย
ผมก็มาอยู่ตรงเนี้ยของผมอะ
กูถามมึง Free Fire กับกูไหม
มึงมาเลื้อนเหรอ
มึงมา Free Fire กับกูไหม
ผมไม่ได้มาเลื้อนผมก็อยู่
มึง
มึงมา Free Fire
สนามบินล่าง
มาเลื้อนเหรอ
กับกูไหม
พี่ผมไม่ทำอะไรเลยพี่
หัว clan มึง CGG มึงบอกหัว clan มึงมาดิควาย
เออ
เออ
Free Fire
ใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นๆครับ
เฮ้ยมึง หนึ่งหนึ่ง Free Fire กับน้องกูปะล่ะ
เอาเซต MK เซตมึงชนะใครบ้างไหมน่ะ
ชนะทุกแก๊งเลยพี่
ไอ้เชี่ยมึงเจอแก๊งกากไงมึงชนะ
ไอ้สัตว์ไปบอก
ต่อ
ไง
มึงมา Free Fire กับกู
ไอ้เหี้ยเจนเก่าโหดกว่า
กูเห็น
ไหม
มึงเยอะไอ้โง่
ในเต่ายังนั่งเครียดอยู่เลยเฮียนั่งแพ้ทุกแก๊งน่ะ
ครับครับพี่ ครับพี่ครับพี่
เหี้ยเซ็ตกูโหดสุดแล้วตอนกูอยู่อ่ะมึงอยู่แบบพาเขาแพ้
เครียดเลยดิ โอ
ไอ้มึงนั่ง้ให้กูดิไอ้
เหี้ย
โทษทีครับพี่โทษทีครับ
ขี้ข้า
เฮียตอนพวกกูอยู่ไม่เสียชื่อเว้ยพอมึงอยู่เนี่ย
ไปมึงนั่งมึงนั่ง
เออมึงอยู่นะไอ้เหี้ยแบบ
เสียชื่อหมด MK ควย
โอเคครับพี่โอเคครับพี่ครับพี่
มึงเลื้อนเนี่ยเออ
MK ผู้ชายไม่ไหวต้องให้ผู้หญิงมาแบ่งใน MK อ่ะ
<laughs> เลื้อนจังวะ อืม อันนี้พี่เป็นเจ้าถิ่นสนามบินล่างเหรอครับ พี่เป็นเจ้าถิ่นสนามบินล่างเหรอครับพี่ชาย
อะไร
หลงมึงไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมเนี่ย
พี่เป็นเจ้าถิ่น ใช่พี่ผมเหงาพี่
ไอ้มึงเป็นไรอะมึงเป็นไร
เออมึงออกไปกระตีนมา
หรอมึงไปเรียกไอ้เบคอนเดินยังเซมาเล่นกับมึงไป
ไอ้เหี้ย มึงไม่เรียกไอ้เบคอนมามึงเรียกไอ้เบคอนใช่ปะ
ไอ้สามชั้นน่ะไปเรียกมาไป
กูไม่ได้เจ้าที่หรอกแต่กูไม่เสกอะแกมึงอะไอ้เหี้ยไอ้ควายรู้อยู่นะมึงอะไอ้
โอ้โห
เว้ย
สัตว์รู้อยู่นะ
ควยแก๊ง
ไอ้เบคอน
รู้อยู่นะ
เสก
ก็เสก
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเสก
ไอ้เหี้ย
รู้อยู่นะรู้อยู่นะไอ้สัตว์
ปืนให้เล่นในควย
ผมไปเสกอะไรอีกพี่ผมไปเสกอะไร
ไอ้เต่าก็เสกไอ้เหี้ยไอ้เต่าหลอกให้คนเติมไอ้เหี้ย เติมซัมเมอร์
ผมไปเสกอะไรอีก
ไอ้เหี้ยหลอก
ไอ้เหี้ย
พี่
ให้คนอื่นเติมตัวเองเสก
สบายดิไอ้เต่าอะเสกยิ้มแฉ่งเลยดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยให้คนอื่นเติมกาชาไอ้เหี้ยเต๋าเสกเองเสกให้น้องในแก๊งเล่นนี้เหี้ย
ไม่มีเสกครับพี่ไม่มีเสกหรอกพี่
มึงมา Free Fire ดิไอ้เออมึงก็วิ่งหนีทำเชี่ยอะไรล่ะ
เออพี่เล่นจริงเปล่า
มาดิมึงมาดิมึงมาดิเล่นจริงเนี่ยกูเล่นจริงมาดิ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 
พวกผมโหดนะพี่ฟรีไฟอ่ะ
Free Fire เนี่ย
บอกดีอ่ะวัยรุ่นเดิมพันไอ้เหี้ย นี่นี่สไลด์โบนี่นี่สไลด์โบ สรุปไอ้นั่นโอนให้กูไม่นี่30 บาทดิ ไอ้เหี้ยแม่งไม่โอนให้กูด้วย30 บาทปิดกูไปแล้ว ตอนพวกมันอยู่ไม่มีใครเลย <laughs> อยากมึนไหลอ่ะ เต็มบบเกิน